โอ้ยเที่ยง 45แล้วค่ะ หิวจังเลย ไปหาอะไรกินกันดีกว่า ไปกันเลย ฝนตกอ่ะ โอ้ย
ตกแบบนี้ลุยน้ำได้เปล่าเนี่ย
ลุยได้เต็มที่เลยค่ะ แต่ว่าค่อนรอเท่านั้นนะ ไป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  ทางดีๆไม่เอานะ ลุยน้ำด้วยเห็นป่ะ เห็นล้อป่ะ เห็นล้อป่ะ เห็นล้อรถบรรทุกเห็นไหม
เออ
นี่ ลุยให้เห็นกันไปเลย นี่หู อ่ะ มาเลยจ้ะ ลุยของแท้จ้ะ ตรงนี้จ้ะ ไปจ้ะ
ลุยได้สบายจริงเหรอ
หน้าเลนขวาไม่วิ่ง วิ่งเลนซ้ายให้เห็นเลยจ้ะ มา คลิปเรียวขนาดนี้มีที่ไหนอีก โอ้ยลูกค้าถามมาเยอะมากว่าแล้วถ้ามีน้ำขังอะค่ะ สามารถลุยน้ำได้ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้น้ำขังแบบเห็นจะๆเลยว่าขังเยอะมาก ลุยกันเลยค่ะ ขนาดรถใหญ่ยังวิ่งเลนขวาเพื่อหลีกเลี่ยงน้ำขังแต่เราลุยไปเลย
น้ำท่วมหนักมาก
ขนาดจอดบนเนินเห็นปะยังแบบ ท่วมล้อท่วมยางเลยอะ
โห สายซิ่งอ่ะเราอ่ะ
บอกแล้ว IMIO the best ว่าแต่
ว่าแต่
ของกินฉันอยู่ไหน
อะไร ก๋วยเตี๋ยวไก่ ไปค่ะเราได้ของกินแล้วนะคะ
เราได้ของกินแล้ว ไปต่อกันเลยหิวแล้ว คันนี้นะคะ รุ่นว่า G1 นะคะ ฟังชัดๆนะคะ ชื่อรุ่นว่า G1 ค่ะ จะลักษณะเหมือนจี๊ปนะคะ ด้านในจะเป็นเบาะแดงหุ้มหนังเบาะแดงเลย ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ 289,000 บาทค่ะกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 5,000 วัตต์ ตัวนี้นะคะมีหม้อลมเบรกแล้วด้วยนะคะ ถ้าหากสนใจนะคะ อย่าลืมมาหาเรานะคะได้ที่โชว์รูมรถไฟฟ้า IMIO นี่เลยค่ะ เลี้ยวซ้ายนะคะ ติดกับโรงเรียนอนุบาลไม้ใสค่ะ โชว์รูม IMIO จ้า ตึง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 ถึงแล้ว